กราบสวัสดีครับพี่น้อง นะครับพี่น้องอำเภอ เมืองจังหวัดนครพนมนะครับอันเป็นที่รักเป็นอย่างสูงกันแล้วกันนะครับ วันนี้ทีมงานแปดแสนบันเทิงศิลป์นะครับเดี๋ยวมาเปิดทำการแสดงนะครับที่จังหวัดนครพนม เป็นอะไร
สบายดี
เอา คือว่าถ้าคือตั้งฟังคุณแต่บานี้
เอา มี หมอลำแปดแสนบันเทิงศิลป์มาแล้วมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีพี่น้องจังหวัดนครพนมเหนือสุขุสุขนกันแล้วกันเด้อ
เป็นน้ำพอปอดอาบหอยปูแต่ปูแต่ปูเกิดมาก็ได้ยินเพลงลาลาประจำท้องถิ่นของใครเพลงนี้เปิดว่าหมอลำสืบไปต่อต่อบุญพ่อแม่รักษาไว้ในมรดกของธรรมอ่อนซ้อนนี้อ่อนซ้อนคาลำที่รุ่นบนหมอลำ ให้คงอยู่บ่เสื่อมสูญ มอบบูชาพ่อแม่ครูอาจารย์ท่านนักให้ลูกหลานต่อรุ่นบ่ลืมเด้อยังเล่นเรื่องคุณผู้เกิดใหญ่รู้ ได้นำห้อยสาบสี แปดแสนบันเทิงศิลป์มาหอดจนถึงออกมาหอนเสพินเจ้าใส่แค่กับทีมงานแปดแสนบันเทิงศิลป์ครับพี่น้อง มวลสื่อหัวแซวครับขอพี่น้องมีความสุขหลายๆในการรับชมการลองมารับในการขึ้นนี้ขอบคุณทีมงานคณะเจ้าภาพเจ้าสถานทุกๆท่านกันครับ
มาเด้อแปดแสนมาแล้วเด้
มาแล้วแปดแสนมาแล้วเด้อ
อ มาเด้อมาเสิร์ฟมาปอ
อย่ามาเด้อมาเสิร์ฟมาก่อน
โยกอ่อนเป็นโมมาลา
โยกมา
เป็นโมมาลา ออกน้ำไม่ลืมทุกลืมโศ
น้ำ
ก
ไม่ลืมทุกลืมโศ
โลกทั้งโลกให้มีแต่หันษา
ก โลกโลกไม่มีแต่หันษา
มาเด้อมาศรัทธาพ่อแม่
มาเด้อมาศรัทธาพ่อแม่
ผู้เฒ่าผู้แก่คน
บ่าวสาว
ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้หนุ่มบ่าวสาว
ยาวใส่หมอลำแปดแสน
เจ้าพี่น้องเจ้า โอ้ยมาโอนขบวนแต่น้องก่อน
ลำสมัครรักเพียงหน้าเวทีเด้อขอมาก่อนไปกันเด้อเด้อ
เสียงบันทึกสินลงมาเยี่ยมขาตะไว้ในใจแฟนๆให้ใจเขตทั่วแดนขอคะแนนช่วยเชียร์เมตตาสืบสานหมอลำบ้านเฮาความดีแต่เก่าพ่อแม่สืบมา จะเลือนดอกนะเก็บรักษา สืบทอดแนว
800,000มาละเด้อพี่น้องเด้อ
ขอบคุณคณะกรรมการจัดงานครับขอบคุณทีมงานคณะเจ้าภาพทุกท่านขอบคุณพี่น้องชาวนครพนมครับให้โอกาสทีมงานแปดแสนบันเทิงศิลป์มารับใช้ในค่ำคืนนี้ขอให้เจ้าภาพจงเจริญครับผมมีการมีงานขึ้นฮอดขึ้นถึงทีมงานแปดแสนบันเทิงศิลป์ขอให้พี่น้องมีความสุขหลายๆในการรับชมหมอลำในค่ำคืนนี้ครับ ขอบคุณครับ
อนุรักษ์ไว้เถิดคุณแม่ลำ วัฒนธรรมจะได้ไม่เสื่อมสูญของดีเก่าผู้เข้าแบ่งปันหมู่ ไม่ลืมควรสืบสานไว้ในของงาน